สวัสดีค่ะทุกคน เราปานินเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหอในในมอนอค่ะ จากที่เราอยู่มา 1 ปีนะคะ เราจะมารีวิวหอค่ะ ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง หอเป็นยังไง ต้องทำอะไรบ้างตอนเข้าหอ ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตอนที่เราเดินเข้าหอเนี่ย ข้างหน้าหอเนี่ย เราก็ต้องโชว์บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรนิสิตให้เจ้าที่ดู ซึ่งอาคารในหอเนี่ยมันจะมีทั้งหมดฝั่งที่เราอยู่มันจะมีอยู่2ฝั่งนะคะ ส่วนฝั่งที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่8อาคาร ซึ่งเป็นหอหญิงล้วน แล้วพอเดินไปเรื่อยนะคะ ก็จะเจอน้องแมว ซึ่งแมวในหอในมีเยอะมาก ดีต่อใจสำหรับคนเป็นทาสแมวเลยค่ะ บรรยากาศเนี่ยก็จะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีต้นไม้เยอะอุปสัน และด้วยอาคารที่มันอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เราก็จะเจอเพื่อนต่างคณะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดินสวนผ่านกันแบบ เหมือนเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งอะ แล้วภายในอาคารนะคะก็จะมีเซเว่น อันนี้เป็นชั้นแรกนะ มันจะมีห้อง common room มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีคอม ให้เราอะนั่งทำงานกับเพื่อนๆ หรือใครไม่มีคอมก็สามารถใช้คอมได้ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะ มันก็จะมีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีเตารีดไว้รีดผ้านะคะทุกคน
ค่ะ ข้อดีของหอในนะคะ คือ 1 น้ำฟรีค่ะ 2 ความปลอดภัยค่ะ คือที่นี่จะมียามดูแลเรา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ 3 ก็คือเรื่องของกินค่ะ ของกินเนี่ยจะหาง่ายมากๆ เดินออกไปไม่กี่ก้าวเลยเจอโรงอาหารสแควร์ เจอเซเว่น เจอร้านขายของชำ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีตู้ ATM อยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ คือกดตังค์แล้วก็มาใช้ได้เลย สะดวกสบาย เนี่ยแหละค่ะข้อดี ค่ะ ข้อเสียของหอในนะคะก็คือ 1 เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่น้ำฟรี แล้วก็ต้องระวังมันจะมี <laughs> น้ำมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยในบางครั้งในบางช่วง ระวังกันด้วยนะ น้ำมีกลิ่น อย่างที่2นะคะทุกคนข้อเสียก็คือ แมงแกงยักษ์ งงใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้ว่าคนพิษโลกเขาเรียกว่าแมงนี้ว่าแมงอะไร มันคล้ายๆแมงแกงแต่ว่ามันตัวใหญ่ จำนวนมันจะมีเยอะมากในบางช่วง คือมันจะมาตอมไฟแล้วมันก็มาทำอะไรกันแล้วมันก็เช้ามามันก็จะแบบเต็มถนนบางครั้งคือแบบคนที่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะ คือเต็ม มันเข้าไปในห้องด้วย น่ากลัว คือมันตัวเล็กๆ แต่เราไม่รู้ว่าเราเหยียบไปกี่ตัวแล้ว ข้อเสียข้อที่3นะคะ คือด้วยความที่ตึกมันอยู่ใกล้กัน แล้วเราจะเจอคนเยอะแยะใช่ไหม บางครั้งมันก็ดูอบอุ่น บางครั้งมันก็ดูอึดอัด แล้วบางครั้งคือตอนที่เราไปซื้อข้าวที่สแควร์ใช่ไหม แล้วคิวมันจะเยอะมากๆ แล้วต้องต่อแถวกัน คือร้านมันก็ไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าเราต้องต่อแถวคือแนะนำตอนเช้านะ ว่าคนร้านคนจะโล่ง แต่ตอนเที่ยงโห คนมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะมาก ตอนเช้าจ้ะแนะนำตื่นเช้าๆจ้ะ ค่ะเรื่องต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยทุกคนอยากรู้ใช่ไหม คือเรื่องที่เราจะพูดก็คือมันเกี่ยวกับค่าไฟ ว่าแต่ละเดือนเราใช้เท่าไหร่ ค่าไฟใช่ไหมเราอยู่ห้องพัดลมมันก็จะมีแค่หลอดไฟกับพัดลมพัดลมอ่ะข้างบนมันจะมีอยู่2ตัวใช่ไหมเป็นพัดลมหมุน แนะนำให้ไม่ควรเปิดเพราะว่ามันกินไฟโคตรๆแนะนำให้ เราเอาพัดลมไปเองใช่ไหมเราก็เปิดพัดลมของเราไปเพื่อนก็เปิดของเพื่อนแต่ว่าถ้าเพื่อนอยากเปิดจริงๆก็ให้เพื่อนเปิด ก็ถ้าเราไม่ขัดกันหรือว่าไม่ทำให้เราทะเลาะกันกับเพื่อนก็ให้มันเปิดไปเถอะโอเค ค่าไฟแต่ละเดือนที่เราเสียนะ เดือนแรกประมาณ160กว่าบาท จะหารกันแล้วนะก็คือประมาณ700 4คนอะประมาณ700ประมาณ600ถูกสุดประมาณ400พออยู่2คนก็เดือนหนึ่งประมาณ200 300เราหารกันมันก็ถือว่าไม่แพงเราอะคิดว่าไม่แพงแต่ว่าพอเรามาอยู่หอนอกใช่ไหม เดือนแรกที่เราเสียเราอยู่1เดือนแบบเต็มๆเลยนะ เราเสีย49บาท What 49บาทเราเสีย49บาทเราเปิดแค่พัดลมไฟ ทำไมถึงไม่เสียปะเราไปนอนห้องสมุด นอนห้องสมุดเลย มันก็เลยไม่เสียที่ห้อง ประหยัดไฟไว้ก่อนค่ะสำหรับคนที่อยาก save money นะคะไปนอนห้องสมุดกันค่ะ <laughs> ชวนไปละ ไม่ดี ถ้าอยากไปก็ไปถ้าไม่อยากไปก็ไม่ไปแต่สำหรับคนที่มีตังค์หรือว่ารวยอยู่แล้วที่จะเปิดไฟทั้งวันทั้งคืนมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณค่ะเพราะว่าเงินคุณ แต่ทางที่ดีเราควร save กันนะคะ เรา save เงินเราด้วยเรา save พลังงานของ มหาลัยด้วยค่ะเพราะว่าทางมหาลัยเนี่ยเขาผลิตพลังงานเองก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ รักโลกกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์ให้ถึง500ไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะถ้าใครอยากให้เรารีวิวอะไรอีกบอกมาได้เลยเม้นต์มาได้เลยค่ะเราจะรีวิวให้นะคะยินดีค่ะ บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ